โอ้ย
ไอ้พูดตายพูดตายดิพูดตายดิ
ขมอนขมอนขมอน
go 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 พี่น้องหล่อไรเหรอไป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 
ฟันอีก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโบ้แม่ง
มานี่เพราะมันควันกูยิงมันควันให้แล้ว
ไอ้เห
เป็นตัวเป็นตัวขี้วาตัวขวาตัวขวา
ย กูเห็นมึงข้างบน
มานี่ไปไหนไปไหน motherfucker
กูเห็นมึงข้างบนกูเห็นมึงข้างบนกูเก็บเลยอ่ะ
motherfucker
สองสอง ยันไว้ยันไว้
เก็บแม่งครับ
มันจะตายโหงแล้วเฮีย
เลือดหน่อยเลือดหน่อยใครมีเลือดมั่ง
ฮะ มึงขึ้นมาไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ของขึ้นแล้วของขึ้น
ของยิงไม่โดนเอามันไม่เอามันไม่ควยเป็นแป้ง ควยที่หนึ่งมึงจำกูไว้
มานี่มานี่มานี่
ลูกไอ้ห่า
โอ้โหระเบิดไอ้สัตว์เอ้ย อัดกูอีก
เฮ้ยทีมเราทำได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งอีคนนึงเหรอไอ้จัดการดิ
โอ้โหข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะ
โอ้ยแล้วสควอตกูตายหมด ผมว่าบุกข้างในข้างนอกมีคนเยอะไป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 
มันรอละ
ไอ้เหี้ยโดนยึดจนได้ว่ะ
อืมหัวสิ
มานี่โอ้ได้หนึ่งตัว
โอ้ยยึดแม่งอย่างเยอะ
มันรอรอตรงซีอ่ะ ในอีในอี
เอ้ยกอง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 
เฮ้ยผมเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมเอากล้องไหม
เคยเจอวิชาหัวร้อนไหม
อวยหายชุบ
ยิงตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
สวย
ผมว่านอนยิงดีกว่ามุมมุมเล็กอะ
ได้ว่ะ ไปหนึ่งไปหนึ่งกระสุนกระสุน
เฟสเฟสข้างหลังเฟสข้างหลัง
มันนี่ฮะ
เฟสเฟสข้างหลัง
เล่นมาดิเล่นมาดิเล่นมาดิเล่นมาสิเออ
โอ้ยเหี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 ้ย ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแช่คือน้ำอิ่มไอ้ก๋วยเอ้ยไม่รู้กูจะด่าไหม
ก๋วยเตี๋ยวแชมเปี้ยน
มึงก็นอนยิงอยู่นั่นแหละมึงมานี่
เอ้ยแม่งโดนได้ไงวะ
มึงมานี่ไอ้เหี้ยกูต่อยหน้าแม่งเลยแม่งเป็นใครฮะฮะเนี่ย ระเบิดนำร่อง
ปามปั๊มกูปั๊มกูปั๊มกู
ไปต่อดีกว่าครับ
ครับผมเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างบนหอคอยหอคอยเยอะหอคอยเยอะ
มานี่มานี่ไปไหนไปไหน
จากการหอคอยก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มาทางอุโมงค์ล่างตัว
มึงไป
ลูกซอง
ไปไหนไปไหนมีเคมอกูเห็นครับ
ไหนฮะ ข้างล่างเยอะใช่ไหมผมไม่ไปชุบนะ
มา มาอุโมงค์ล่างตัวเดียวตัวเดียว
โหน้ำเมยน้ำเมยที่สุดยอดมาก
จัดเอ้ยยึดแม่ง หัวร้อนว่ะกูแม่งจะฆ่าเกือบร้อยเลยสัตว์หัวร้อนมากเกินไป ดูผมฆ่า
มานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่กูอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยทีมเราทีมงานเราเคลียร์ข้างล่างข้างบนนะ
กูอยู่นี่เว้ย
ที่เหลือเดี๋ยว
เออกำลังกำลังกำลังมานี่ไปไหนกูอยู่นี่
มึงมึงมึง โอ้ยเหี้ยระเบิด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 เหี้ยลิ้นพันหมดแล้วกู ยัดเป็ดยิงมันเลยตามเร็ว
มานี่ มึงมา
ยิงมา ระเบิดไอ้เหี้ยโอ้ยยิงมันดิ
แคป ยิงอยู่ยิงอยู่ไปไหน
ไม่ทันแล้วเปลี่ยนแม็กช้าจัง
ร้อยนัดเนาะ
เฮ้ยเหี้ยมีคนชุบ
มาไปไหนไปไหน
ไอ้เหี้ย ไปตัวแล้วไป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 บุก
กำลังกำลังกำลังบุกอยู่กำลังบุกกำลังบุก
มาแล้วมาแล้ว
บนเคลียร์ล่างล่างล่างยังล่างยังขึ้นไปขึ้นไป
บนเคลียร์ยังโอเคสวย
เคลียร์สวยมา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 
ว่า ว่าไงพวกเอ็ง easy
ตายมึงตายมึงตาย
ครับ
ไงพี่เจมส์
ทีมเราโดนยึดอ่ะไม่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 ไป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 บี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 
ไปอยู่อย่าไปกลัวมัน
ตัวยึดแม่งพ่อมือฮะฮะฮะ
เอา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 ด่าไหมครับไปเองเอาไป
มาไปไหน
มึงไปไหนฮะฮะฮะมึงชุบเพื่อนนะมึงชุบเพื่อนนะมึงชุบเพื่อนนะฮะฮะ
ไปไหน กูมาแล้ว
ฮะฮะ
อุ้ยอุ้ยสี่ห้าตัว
วันนี้คอมกูซ่อมใหม่แล้วเออมึงตายมึงตาย
โห
เป็ดยิงมันเลยยิงมันยิงมัน
จัดอยู่จัดอยู่
จัดให้หมดเลยลูกพี่เดี๋ยวผมโอ้ยเหี้ยร้อยตัวพอดี
จัดให้อยู่ โอ้โหแม่ง ของขึ้น ก็ของมันขึ้น
ขึ้นว่ะแม่งของขึ้นว่ะเฮียแม่งมึงอยู่ถิ่นกูนะเว้ยเอ้ยเฮียสิโฟ
หัวร้อนอ่ะแอป กินกู ยิงอะไรของมึงเรายิงอะไรของมึงกูอยู่นี่
เลยยิงมันยิงมันแทงมันแทงมันโอ้ยตายไปข้างเลย
เออตาย
ผมหน่อยเพิ่มหน่อย
ไม่มีไม่มีอะไรอยู่
ข้างล่างบนเคลียร์บนเคลียร์บนเคลียร์
ยังมียังมีอยู่
ไอ้เหี้ยมันชุบมันชุบมันชุบเฮ้ยไปตาม
ไปดิ
Surprise, motherfucker.
มันไปตามมัน
โอ้โหไม่มีกัน สามสี่
โอ้ยเอ้ย
มานี่มานี่ไปไหนมานี่มึงตาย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 
มึงไปเลยผมไปล้างมาแล้ว เออ
เคลียร์หมดเคลียร์หมดกลับกลับกลับ
ยัดลงไปเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปอีเลยไปอีเลย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เฮ้ยซีโดนว่ะเดี๋ยวดันซีอยู่ดันซีอยู่ไปเอาดีเลย
ตัดหลัง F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  ตัดหลังต้องซ้าย F
มันเอ้ยเหี้ยเดินพ้นเลยลูกพี่ลูกพี่นั่น
อุ้ย
มึงทำลูกพี่กูเหรอ อย่าฆ่าทหารนะเหรอ ตื่นขึ้นมาลูกพี่
สวย F สวย
เอาดีอีไปเอาดีอีไป
มึงตายมึงตายอีไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการเอง
ดันซีให้ดันซีให้
ไอ้เหี้ยซีจนเดินดันได้ว่ะ ป่วยเย็ดเป็ดเลย
กูอยู่นี่ฮะ
ใครวิ่งไม่
ไปไหนไปไหนมึงไปไหน ฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มึงไปไหนมึงตาย มึงตาย ของขึ้นหัวร้อน
ไอ้เหี้ยมึงแอบอยู่ใช่ไหมเอ้ยเหี้ยพี่ตังพี่ตังพี่ตังเออ
ไปไหนทำอะไรเพื่อนกูทำอะไร
โอ้โห
เฮ้ย
เละเทะไปหมด
ยัดระเบิดเข้าไปในรองดิ
ระเบิดระเบิดในโรงระเบิดในโรงผมตรงผมตายมีตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยกูฆ่าไปร้อยกว่าตัวเลย
เอ้า
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เพื่อข้างเดียวกัน
เอาอีให้ได้ก่อน
เฮ้ยยึดบียึดบียึดบี แม่งเต็มเลย
โอ้โหมึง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 ทำไร
มา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปอีกยังอีก
ยัดไปยัดไป
อะไรมึงอ่ะ
อยู่ทางขวา อยู่ทางขวาเข้าไปอีก
ตายมึงตายมึงตายเออได้กันมึง
มึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ
ซีโฟยัดไปเลยใครยัดซีโฟได้อะ
เฮียไอ้สิโฟ
กูมาแล้วเดี๋ยวก่อนกูมาแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจัดซีโฟให้อย่างงามๆเลย
เป็ด โว้ย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยนั้นดันไปก่อนนะพวกพวกคุณอ่ะเดี๋ยวผมไปบี
เปิดปืน
โอ้ย ไม่เคลียร์นี่ไม่เคลียร์นี่ มาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยบีโดนตายหมดเหรอ
กำลัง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 ช่วย เลือดจะหมดวะเลือดเกิดตามก็ได้
มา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 กันนั้นมาซีหมดแล้วย้อนกลับไป
ตาย ยันบีหนักหน่วงตอนนี้
บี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 
เฮ้ยเฮ้ยหลุดไปแล้วขวา
เห็นแล้ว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  เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ เอ๊ะ มึงเอาไงอ่ะมึงเอาไงอ่ะกูมีนัดอ่ะ
โอเคข้างนอกเคลียร์ทุกคนดันเลย
กำลัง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 
บ้านมันให้ได้
ขวาแล้วขวาขวาของบี
กระสุนหมดชิบหายกู เฮ้ยมันอ้อมหลังมันอ้อมหลังมา
ไอ้เหี้ยมันอ้อมหลังมาได้ไงวะ
ไปไหนมึง ตาย
ติโปไปแดกยัดมันเลย
ตามไปตามไปตามบีไป
ในห้องเนี้ยในห้องเนี้ยในห้องเนี้ย
อยู่ในห้องนั้นแหละอยู่ในห้องนั้น ระวังระวังทางขวาด้วยระวังทางขวาด้วย ระวังทางขวาด้วยเข้าไปดิ
กำลัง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 เข้าอยู่มึงตายดิมึงตายดิโอ้โหไม่หมด
ไป ไปเข้าไปยิงยิงยิงอีกสามสี่ตัว
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
ถ้าจำนวนมันไม่เยอะเราไม่ต้องไปยืนสู้มันก็ได้
แล้วไปใหม่แล้วไปใหม่
มาแล้วมามาบีแล้วมาบีแล้ว
เอาไปนับหนึ่งใหม่
มาบีแล้วมาบีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเราแซงแล้วเร็วๆเอาอีก่อน
โอ้ยเอ้ยกระสุนหมด
โอ้โหยิงไม่โดน
อยู่ที่ดีแล้ว
อะไรมึงอะไรมึง
บีก็อีบีก็อีบี บีเคลียร์ทุกคนไม่ต้องมา
น้ำไม่เป็นเป็น support ใช่ไหม
ใช่มาศูนย์
ปะปะ
หมอสอง support หมดจบแค่นั้นแหละ คนที่ไม่ได้อยู่ squad เราวันก็อยู่กับเราก็ได้
เออเนี่ยได้ซีคือแล้ว
แหวกแหวกหา
มันกำลังเอา
ดันคืนดันคืน
ไปอีโดนเนี่ยแยกแยกไปเอาอีหน่อย
ไปคนเดียวพอ
ป้าป้ามา
ดันบีดันบีเลยเนี่ย
ไปที่
ย้ายมันหลุดมาได้
ดันเลยคุณเก่งดันไปเลยเดี๋ยวไปล่าอีให้
โอเค
บีเริ่มมาแล้วบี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 ต้องการกำลังเสริม
กำลังกำลังตามตูดอยู่
ไปยันอย่าให้มันยึดก่อนนะอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปสุ่มสี่นะ
เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
มานี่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 
โอลี ammo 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 ลูกพี่ลง
อาโม
สองแม็กกูก็เหลือเฟือแล้วไปไปไป
ว่าวิ่งไปไปตรงใต้โน้นเดี๋ยวผมไปอ้อมสิ
ยึดก่อนยึดก่อน
เฮ้ยหิมะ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 
เฮ้ย
ผมผมตีอ้อมข้างหลัง
หิมะมา ไปหิมะแบบ มันมันมันเดินหนีหรือว่าไงครับ
มันกำลังไปอ้อมหลังอ่ะตีอ้อมหลังอ่ะ
โอ้ยเอ้ยแม่งไปซีนะโอ้ยเยี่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 ย
ยึดไม่ได้ด้วยว่ะใส่มาเยอะแล้วว่ะ
โอ้โหสไนบ้านมันมันยิงผม ข้างนอกเยอะข้างนอกข้างร้อยยี่สิบแปด
มันอยู่ตรงหิมะเต็มเลยอ่ะเป็นสิบเลย
กำลังไปหิมะกำลังไปหิมะ
มันมันปักเบียร์คอนไว้บนหิมะ
เห็นแล้ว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 
เสียงอยู่
เมื่อก่อน Battlefield มันจะถ้าเกิด
เบิร์ดเบิร์ดเนี่ยนะ
เราจอยมาเหมือนเดิมมัน ที่เรายิงยิงไปมันก็จะเหมือนเดิมไหมฮะ
โดนซูมไกลโอ้
อะไรมึง
ตัวอีกตัวอีกตัว
เออตายตายคู่
ป่ะมันรู้จังวะ ตาตีอ้อมหลังไป
หืมเอาไงหืม โอ้โห แม่งเลือด ขึงไว้ได้ <coughs> ขึงสามจุดแต่กำลังดี ไปดีไปดีแล้วไปดีแล้ว
ทำซ้ำแล้วมันจะตายแล้ว อีกตัวอีกตัวนอนอยู่ ข้างหลังข้างหลัง
กำลังลงมาช่วยข้างล่างอยู่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เจ็บไหม ขวาขวาขวา
บุกข้างบนมาเต็มเลย เฮ้ยดีอีกแล้วหาย
กำลังจะเดินเข้าซีแล้ว ดีมันมีจุดเกิดแน่ไม่งั้น
ดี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 
เดี๋ยวเปิดให้รู เดี๋ยวเปิดให้รู
ตายซะ กระสุนกระสุนกระสุนโรเบิร์ต เข้าจุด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 
ซีล่างซีล่าง
กำลังเข้าอยู่ อะไร ดี เอ็ม อาร์ มึง
เฮ้ยข้างในข้างใน
โอ้โห เปลี่ยนช้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะโอ้โหเวลาหมด
ไม่ชนะ
โอ้ยโด
วินว่ะ เฮียไม่เอาเรื่องว่ะ
ห้าสิบแปดกับสี่สอง
มันคงแค้นอ่ะ
วินใช่ไหมตกลงเราชนะ
วินวินเราวินเราวิน
ไหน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 ดูดิมันจะ